สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการทนายเพื่อนคุณนะครับเพื่อนแท้เคียงข้างคุณนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณทนายครับ
สวัสดีครับ ผมทนายภัทรพงศ์วิสิตพิทยาครับ
ครับผมพิธีกรรายการนะครับผมธนพลลิ้มวรรัตน์นะครับผม
ครับ
วันนี้เรามาพูดเรื่องกฎหมายสั้นๆง่ายๆให้ประชาชนหรือว่าท่านผู้ชมได้ฟังและเข้าใจง่ายนะครับผมวันนี้เราจะคุยเรื่องของการแจ้งความนะครับ
ครับ
การแจ้งความเนี่ยบางครั้งบางคนก็เจอนะบางคนก็ไม่เจอแต่ถ้าสมมติเราเจอเหตุการณ์แล้วเราต้องไปแจ้งความเนี่ย
ครับ
เราสามารถทำอะไรได้บ้างยังไงบ้างครับคุณทนายครับ
ครับ การแจ้งความเนี่ยแจ้งความได้หลายอย่างเลยนะครับ
ครับ
ตัวอย่างแรกเลยนะครับ แจ้งความเนี่ยเพื่อที่จะให้เป็นหลักฐานเฉยๆ
อืม
หรือที่เราเรียกว่าลงบันทึกประจำวันนะครับผม กรณีอย่างนี้
อืม
เช่น กรณีที่เราทำเอกสารสำคัญหาย เช่นโฉนดที่ดินใช่ไหมครับ
ครับ
โฉนดที่ดินหายเนี่ยต้องทำยังไงแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจไว้
ครับ
เพื่อระบุไปเลยครับว่าเราได้ทำ โฉนดที่ดินหายนะเพื่ออะไร
อืม
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยครับออกหลักฐานมาเป็นบันทึกประจำวันว่าเราได้มาแจ้งความไปแล้ว
อืม
ว่าเอกสารตัวนี้หายนะ เพื่อที่เราจะนำบันทึกประจำวันตัวนี้ไปที่ที่ดินนะครับเพื่อให้ที่ดินออกโฉนดตัวใหม่ให้กับเรา
ครับ ครับ อืม
นะครับ อันที่2เนี่ยคือแจ้งความเพื่อที่จะประสงค์ดำเนินคดี หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าการร้องทุกข์
ครับ อืม
การร้องทุกข์เนี่ยแบ่งได้เป็น2อย่าง อย่างแรกนะครับร้องทุกข์ในคดีความผิดที่เป็นคดีอาญาที่ยอมความได้
ครับ ยอมความได้นะคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับ
ครับ ครับยอมความได้นี่ตัวอย่างนะครับ เช่นคดีฉ้อโกง
อืม
นะครับ ยักยอกทรัพย์
ครับ
หรือไม่ก็เป็นคดีหมิ่นประมาท วันนี้ยกตัวอย่างคดีหมิ่นประมาทให้ฟังแล้วกัน
อืม ครับผม
อย่างเช่นผมเนี่ยครับ
ครับ
ถูก คุณพิธีกรเนี่ย
ครับ
หมิ่นประมาทผม
อืม
นะครับ
อืม
เสียหายเลย
หมิ่นประมาทเลยไอ้คนขี้โกงไอ้อย่างนั้นไอ้คนนี้ครับผมต่อเลยครับ
ผม ใช่ ผมก็ จำเป็นต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจนะครับ
อืมใช่
แต่หลักเลยนะครับ
ครับผม
แจ้งความลงบันทึกประจำวันอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
นะครับ เราต้องบอกเจ้าที่ตำรวจด้วยว่า ผมต้องการจับพิธีกรของผมคนนี้
อืม อืม
มาดำเนินคดีตามกฎหมายอาญา
ครับ ครับผม
เพราะว่าเขาหมิ่นประมาทผมนะครับ หลักที่สำคัญนะครับ
อืม ครับ
การที่จะร้องทุกข์เนี่ยครับ
อืม
ต้องอยู่ภายในระยะเวลาด้วยนะครับ
ครับผม
คดียอมความไม่ได้เนี่ยครับที่ผมอธิบายให้ฟังไปเมื่อกี้ครับ
ครับ
มีระยะเวลาหมด3เดือนนะครับ
อืม
ถ้าพ้นจาก3เดือนไปแล้วเนี่ยครับ
อืมฮึ
อย่างเช่น ผมเคยรู้จักพิธีกรมาก่อน
อืม
ไม่เป็นไรหรอกเขารู้จักกันแค่
อืม
ลงบันทึกประจำวันเฉยๆอย่างเงี้ยทำได้ครับแต่ถ้าปล่อยระยะเวลาให้พ้น3เดือนแล้วเราเข้าไปบอกตำรวจว่าจะดำเนินคดีกับเขาแล้ว
ครับ อืม อืม
อย่างเงี้ยครับถือว่าไม่ได้แล้ว
ครับ อ่าหมดเขาเรียกว่าหมดอายุความหรือเปล่าครับคุณธนาครับ
เพราะว่า หมดอายุความครับมันเลยอายุความครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มีอำนาจที่จะส่งไปให้อัยการฟ้อง
อืม อืมครับ
อัยการก็ไม่มีหน้าที่ฟ้องแล้วครับทีนี้เราจะเอาผิดจากตัวพิธีกรผมเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืม ใช่ลอยนวลสบายใจเลย
ใช่
ครับผม
ตัวอย่างที่2นะครับ
ครับ
เป็นการร้องทุกข์ในคดีอาญาแผ่นดิน
อืม
หรือที่เรียกง่ายๆว่ายอมความไม่ได้
ครับ
เช่นลักทรัพย์
อืม
วิ่งราวทรัพย์
อืม
ปล้น
อืมปล้นฆ่าข่มขืน
ฆ่า ข่มขืน
ไอ้พวกคดีดังๆทั้งหลายเนี่ยโอ้โหอย่าเลยครับผม
ใช่ครับ ทำร้ายร่างกายเนี่ยครับ
อืมฮึอืมฮึ
พวกนี้ครับ ระบุไว้ในตัวเลยว่าเป็นคดีที่โทษหนัก
อื
ยอมความไม่ได้แน่นอนถึงแม้ว่าตัวผู้เสียหายเองจะไม่ฟ้องเนี่ยแต่อัยการเขามีอำนาจที่จะฟ้องต่อไป
ก็คือคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละอันนี้สมมติกรณีข่มขืนนะ
ครับ
คุยกันเรียบร้อยจ่ายเงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านไปแล้ว
ครับ
คุยกันเฮ้ยจูงมือกันเลยบอกเอ้ยโอเคยอมความกันแล้วแต่จริงๆไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับไม่ได้เลยนะครับไม่ได้จริงๆ
ครับผม เป็นคดีอาญานะครับอาญาแผ่นดิน
ครับ ครับและอัยการต้องดำเนินคดีกับเราให้ถึงที่สุดอยู่แล้วครับ
ครับผม อืมฮึ
กรณีนี้ไม่ต้องไปห่วงเรื่อง3 เดือนนะครับที่ผมบอกมันจะแตกต่างกันนะครับคดีอาญาแผ่นดินไม่ต้องนะครับขอย้ำว่าไม่ต้อง
ครับ อืม อืม
ไปกังวลเรื่องอายุความ3 เดือน
ครับ
ที่ผมบอกไปในคดีที่ยอมความได้นะครับกรณีนี้
อืม
เราสามารถร้องทุกข์ได้จนกว่าอายุความในคดีอาญานั้นนะ
ครับ
จะหมดลงนะครับ10 ปี20
อืม
ปีแล้วแต่
แล้วแต่นะ
ข้อหาครับแล้วแต่ข้อหา
ครับผมหรือว่าโทรมาปรึกษาเราได้นะครับผม
ครับผม ครับ
061-867-5858 นะครับหรือว่า
ครับ
061-867-5588 นะเพราะว่าบางทีคดีแต่ละอันไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับผมหรือว่าบางอันจะเข้าอันนี้อีกอันนึงก็จะเข้าอีกอันหนึ่งนะ
ใช่ครับ
โทรมาปรึกษาเราได้นะครับผม
ครับ
ครบถ้วนแล้วนะครับคุณทนายครับ
ทิ้งท้ายไว้เป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับว่า
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเราลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่ผมอยากให้ทำอีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
ขอเจ้าที่ตำรวจนะครับผม
อืม
คัดถ่ายบันทึกประจำวันตัวนั้นเอาไว้
ถ่ายเขาเรียกสำเนาก๊อปปี้
ใช่แล้วที่สำคัญเลยครับนี่สำคัญยิ่งๆเลยว่า
ครับผม ครับ
ให้เจ้าที่ตำรวจนั้นนะครับ
อืม
ช่วยรับรองสำเนาถูกต้องให้เราด้วย
อืม
นะครับเนี่ยครับในวันข้างหน้าถ้ามีปัญหาเกี่ยวอะไรกับคดีดังกล่าวต้องการรู้ผลคดีต้องการถามความเป็นมาว่าจับผู้กระทำความผิดได้หรือยังอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
พวกนี้จะเป็นหลักฐานที่เราสามารถ
อืม
ไปยื่นต่อเจ้าที่ตำรวจได้ว่าไปถึงไหนแล้ว
อืม ครับผม
ครับผมครับ
ก็ได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะหรือว่าถ้าไม่เข้าใจยังไงโทรมาสอบถามดีกว่านะเพราะเราปรึกษาฟรีนะครับเทปหน้าเป็นอะไรติดตามกันได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ